โจทย์ Problem 23.7a จากโจทย์ ให้เขียนชื่อ IUPAC name จากโครงสร้าง ในแต่ละข้อที่โจทย์กำหนดมาให้ ถัดไปก็จะเป็นข้อย่อย 4 ที่ให้สารประกอบ เป็นโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์มาให้ ในทำนองเดียวกันข้อย่อย D ก็จะให้สารประกอบ โครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์มาให้ วิธีการพิจารณา ข้อย่อย 4 ในการอ่านชื่อของสารประกอบอินทรีย์ เราสามารถวาดรูปในแบบที่ทำให้เราเข้าใจ จนนำไปสู่การอ่านชื่อที่ถูกต้องได้ โดยเราสามารถเขียนโครงสร้างเป็นแบบ Right Angle Model ได้เช่นเดียวกัน การพิจารณาโครงสร้าง C เราจะพิจารณาที่สายโซ่หลัก โดยที่จะประกอบไปด้วยคาร์บอนตำแหน่งที่ 1 สร้างพันธะกับคาร์บอนตำแหน่งที่ 2 สร้างพันธะกับคาร์บอนตำแหน่งที่ 3 สร้างพันธะกับคาร์บอนตำแหน่งที่ 4 สร้างพันธะกับคาร์บอนตำแหน่งที่ 5 และสร้างพันธะกับคาร์บอนตำแหน่งที่ 6 โดยที่มีหมู่เมทิลหรือ CH3 เป็นหมู่แทนที่ที่สร้างพันธะอยู่กับคาร์บอนตำแหน่งที่ 2 ในสายโซ่หลัก และมีหมู่ CH3 สร้างพันธะกับคาร์บอนในสายโซ่หลักที่ตำแหน่งที่ 4 พอจำผลชื่อหลัก เราจะพิจารณาสายโซ่หลัก จากสายโซ่หลัก มีคาร์บอนสร้างพันธะต่อกันทั้งหมด 6 อะตอม เราจึงระบุว่า H จากโครงสร้างเป็นสารประกอบแอลเคนเราจึงลงท้ายด้วยคำว่า ANE เพราะฉะนั้นสายโซ่หลักที่มีคาร์บอนสร้างพันธะต่อกัน 6 อะตอม จึงอ่านว่าเฮกเซนถัดไปเราจะพิจารณาหมู่แทนที่ คือหมู่ CH3 หรือหมู่เมทิลสร้างพันธะอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 1 ตำแหน่ง และมีหมู่เมทิลสร้างพันธะอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 4 อีก 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นการอ่านชื่อหมู่แทนที่จะอ่านเป็น 2 4 ซึ่งเป็นการระบุหมู่แทนที่ของเมทิลที่สร้างพันธะอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 และสร้างพันธะอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 4 เป็นเมทิลเหมือนกัน 2 ตัว เราจะระบุด้วยคำว่าไดก็ตามด้วยคำว่าเมทิล เพราะฉะนั้นหมู่แทนที่เราจะระบุว่า 2 4 ไดเมทิล ถัดไปเราจะอ่านชื่อหลักก็คือเฮกเซน เพราะฉะนั้นโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์ในข้อย่อย 4 เราจะอ่านชื่อ IUPAC name ว่า 24 ไดเมทิลเฮกเซนเป็นคำตอบ ข้อย่อย D ในทำนองเดียวกัน เราสามารถวาดโครงสร้างแบบ Lewis Structure ไปเป็น Line Angle Model หรือแบบใด ๆ เพื่อจะทำให้การอ่านชื่อนั้นง่ายขึ้น เรามาพิจารณา สายโซ่หลักในข้อย่อย D จะเห็นได้ว่ามีคาร์บอนสร้างพันธะต่อเนื่องกันทั้งหมด ประกอบไปด้วยคาร์บอนตัวที่ 1 สร้างพันธะกับคาร์บอนตัวที่ 2 สร้างพันธะกับคาร์บอนตัวที่ 3 สร้างพันธะกับคาร์บอนตัวที่ 4 สร้างพันธะกับคาร์บอนตัวที่ 5 สร้างพันธะกับคาร์บอนตัวที่ 6 และสร้างพันธะกับคาร์บอนตัวที่ 7 ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีคาร์บอนสร้างพันธะต่อกันทั้งหมด 7 ตัว ซึ่งเป็นสายโซ่ที่ยาวที่สุดในโครงสร้าง เราจะระบุ กรณีที่มีคาร์บอนสร้างพันธะต่อกัน 7 ตัวว่า F เนื่องจากเป็นสารประกอบแอลเคนหรือสารประกอบที่มีพันธะเดี่ยวในโครงสร้างและสายหลัก เราจะอ่านคำลงท้ายว่า ANE เพราะฉะนั้นชื่อหลักจะอ่านเป็นเฮปเทน ถัดไปหมู่แทนที่ จะเห็นได้ว่ามีหมู่แทนที่คือหมู่เมทิลหรือหมู่ CH3 สร้างพันธะอยู่บนสายโซ่หลักที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 โดยที่มีหมู่เมทิลทั้งหมด 2 ตัวหรือ 2 จุด เพราะฉะนั้นการอ่านชื่อหมู่เมทิลเราจะอ่านว่า 2 2 ไดเมทิล โดยเลข2 2 ตัวเป็นการระบุว่า มีหมู่เมทิลสร้างพันธะที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 2 ตัว เหมือนกันเราจะใช้คำว่าไดแล้วตามด้วยชื่อเมทิลที่เป็นหมู่แทนที่ เพราะฉะนั้นหมู่แทนที่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 จึงอ่านว่า 2 2 ไดเมทิล ถัดไปหมู่แทนที่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 5 เป็นหมู่เอทิล หมู่เอทิลคือหมู่ที่มีโครงสร้างเป็น CH2 CH3 เนื่องจากมีหมู่เมทิลเอทิลแทนที่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 5 เราจะอ่านว่า 5 เพื่อเป็นการระบุว่าเอทิลหรือหมู่เอทิลสร้างพันธะที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 5 ในสายโซ่หลัก แล้วตามด้วยชื่อคำว่าเอทิล เพราะฉะนั้นโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์ในข้อย่อย D จะมีชื่อว่า 5 เอทิล 2 2 ไดเมทิลเฮปเทน เป็นคำตอบในข้อย่อย D